ใช่ค่ะ มาดูกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นนักท่องเที่ยวนับหมื่น ร่วมกันปล่อยโคมลอยที่อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ขณะที่พระสงฆ์วัดปทุมสราราม ได้มีการจุดผางประทีปดวงไฟ ถวายเป็นพุทธบูชารอบพระเจดีย์ พระภิกษุและสามเณรวัดปทุมสราราม ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันออกมาจุดประทีปดวงไฟรอบพระธาตุเจดีย์งดงามทั้งแสงไฟและความประทับใจของประเพณีวัฒนธรรมล้านนา ทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้เข้ามาร่วมจุดผางประทีปดวงไฟ และถ่ายภาพความงดงามและจริยวัตรของพระสงฆ์ในการสืบทอดพระพุทธศาสนานำไปเผยแพร่ให้ชาวโลกได้รับรู้
ขณะที่รอบอ่างเก็บน้ำหนองบัวพระเจ้าหลวงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินับหมื่นคนค่ะหลั่งไหลมารวมตัวกันและพร้อมใจกันปล่อยโคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างในภาพเลยนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะก็จะมีการเขียนข้อความบนโคมลอยก่อนที่จะปล่อยสู่ท้องฟ้าด้วยก็ต่างพากันถ่ายภาพกันอย่างคึกคักโดยทางเทศบาลตำบลเชิงดอยนะคะก็ได้มีการขออนุญาตทางอำเภอปล่อยโคมลอยสองวันค่ะก็คือวันที่สิบห้าและสิบหกวันละ ห้าพัน ดวงจนมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาร่วมงานปล่อยโคมกันเต็มพื้นที่จัดงานเลยค่ะ
ทั้งนี้ค่ะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้เปลี่ยนมาปล่อยโคมที่นอกเมือง เนื่องจากในพื้นที่อำเภอเมืองนั้นไม่อนุญาตให้จำหน่ายและปล่อยโคมลอยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของอากาศยาน ซึ่งในงานดังกล่าวค่ะ มีนายศิวะธมิกานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงาน และก่อนเปิดงานก็มีการแสดงโขน ซึ่งเป็นศิลปะชั้นสูงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ เพื่ออวดสายตานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและในปีนี้ค่ะ ทางเทศบาลตำบลเชิงดอย จะมีการจัดงานเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อปิดอ่างเก็บน้ำ เพื่อก่อสร้างในการกักเก็บน้ำและปรับภูมิทัศน์ใหม่ทั้งหมด ซึ่งระยะเวลาการก่อสร้างนั้นกินเวลานาน สามถึงสี่ ปีเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหจริงจริงๆเนี่ยต้องบอกว่างาน